สวัสดีครับ คลิปนี้จะพา มาชมสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม อีกบล็อกหนึ่งครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนี่มีหลายบล็อกนะครับ มีหลายบล็อก พิมพ์ใหญ่ก็มีหลายบล็อก เท่านี้เนื้อหาความเก่า ถึงยุคอย่างแน่นอนครับ ตัวกายภาพการเปลี่ยนแปลง ตัวแคลเซียมครับมีแคลเซียมขาวๆเงาๆครับ ซึ่งพระปลอม ทำเนื้อแบบนี้ไม่ได้นะครับ พระปลอมอาจจะทำพิมพ์ทรงได้ ทำสกปรกได้แต่ทำความเก่า และทำกายภาพ ที่เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาอายุ160 ปี ทำไม่ได้ครับพระปลอม รอยยุบรอยแยก รอยปีกการเท็จตัว ในพระสมเด็จบางขุนพรหมนี้ เนื้อผ้าก็จะกลายเป็นหินแล้วนะครับ กลายเป็นหินด้วยอายุ100 กว่าปี แต่ที่จริงก็ผ้าผงครับเป็นผ้าผง เปรียบเทียบไม่ได้ให้เปรียบเทียบกับ บางขุนพรหมปี09วัดระฆัง100 ปีเนื้อก็ยังไม่ไปไหนนะครับ นั่นก็เก่าแล้วนะครับเก่าอายุ60 ปีแล้ว เนื้อก็ยังไม่ถึงนี่ครับ เนื้อก็ยังอ่อนกว่า นี่เนื้อจะแก่งไปแล้วครับเนื้อเขาจะแก่ง ผ้าผงก็เป็นผ้าใหม่ๆเนื้อเขาจะพุนๆนะครับ เนื้อจะพุน จะผุ ผ้าใหม่ๆจะกลัวน้ำครับวันนี้ไม่ต้องกลัวครับแข็งพอเซ็ตตัวแล้ว วางแช่น้ำไว้ได้เลยครับไม่มีละลาย เนื้อแบบนี้ครับเนื้อหาแบบนี้ของปลอม ไม่สามารถจะมาทำได้นะครับ ของปลอมทำได้แค่พิมพ์ทรงเท่านั้น แต่เนื้อหานี่ทำไม่ได้ครับ อาจจะเป็นแคลเซียมครับนี่พระผงเขากลายเป็นแคลเซียมไปแล้วครับกลายเป็น ศิลาไปแล้วกลายเป็นหิน เนื้อเขาจะต้องไม่เรียบตึงครับจะเป็นคลื่นสูงๆต่ำๆซึ่งเกิดจากปูนงอก เกิดจากปูนงอก ด้วยอายุ ด้วยกาลเวลา ในเนื้อผ้าเนี่ยต้องไม่เป็นสีเดียวนะครับต้องเป็นมิติ มีหลากหลายสีครับถ้าสีเดียวนี่เก๊นะครับ ถ้ามีสีเดียวนี่เก๊นะครับ ต้องเป็นแบบนี้เนื้อต้องแบบนี้เท่านั้นครับสมเด็จบางขุนพรหมแท้ๆ ความเก่าต้องได้นะครับความเก่าต้องมาก่อน ใครบอกสมเด็จบางขุนพรหม แล้วเนื้อไม่เก่านี้ ไม่น่าจะใช่นะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ พระหลักล้านครับ ใครๆก็อยากครอบครองครับ ต้องดูความเก่าให้เป็นนะครับกายภาพความเก่าให้เป็น ครับ แล้วเราต้องรู้เลยว่า ของปลอมทำแบบไหนไม่ได้ทำไหนแบบไหนได้ ถ้าแบบนี้ทำไม่ได้ครับของปลอมทำเนื้อแบบนี้ไม่ได้ มันเกิดจากอายุ เกิดจากกาลเวลาเท่านั้นครับ ต้องมีมิตินะครับต้องไม่เป็นเนื้อเดียวกัน มีมิติ ด้านหลังครับ ด้านหลังจะมีรอยปั๊ม ของตาวัด บางขุนพรหม นี่ก็กลืนกันเป็นเนื้อเดียวกันกับพง กับเนื้อพระแล้วครับล้างไม่ออกนะครับ นี่หลังอย่างนี้ครับ แท้เลยครับ หลังสูงๆต่ำๆแล้วมีแคลเซียมอย่างนี้แท้เลย ของปลอมไม่สามารถจะมาทำได้นะไม่สามารถจะมา รังสรรค์ให้เป็นแบบนี้ได้ครับ ถ้าดูเจอหลังแบบนี้ครับแท้เลย นี่เกิดจากปูนงอกนะครับ เกิดจากปูนงอก ห้องนี้ค่อนข้างเนื้อจัดจ้านนะครับสวยจัดจ้านดูง่าย ถ้าเจอเนื้อแบบนี้ครับ จ่ายตังค์ได้เลยครับแท้1,000,000%ใครบอกไม่แท้นี่เขาจะหลอกแล้วครับ เขาจะหลอกเอาพระแล้ว หรือไม่คนนั้นก็ดูพระไม่เป็น ครับความเก่าต้องให้ได้ครับความเก่าต้องมาก่อน กายภาพต้องมาก่อน ความเก่าได้กายภาพได้ยังไงก็แท้ ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ ขอฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ